สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่กันที่ สถานีสนามไชยทางออกปากคลองตลาด ตรงนี้ก็มีปากคลองตลาดกับท่าเรือราชินี ก็ขึ้นได้สองทางเลย ถ้าเกิดว่าเป็นท่าเรือราชินีเนี่ยก็จะมีจะมีบันไดเลื่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นปากปากคลองตลาดมันจะขึ้นใกล้กว่า เราจะไปขึ้นทางไหนกันดีคะ
ปากคลองตลาด
ตรงไหนนะ
ปากคลองตลาด
ปากคลองตลาด ใช่ถึงแล้ว เลี้ยว ซ้าย เดินตรงไป ข้ามสะพานนะคะ ตรงที่เขียนว่า ตรงที่เขียนว่าคูเมืองเดิมสะพานอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ข้ามมาก่อน แต่ตรงนี้มีทางม้าลาย ถ้าเกิดว่ามาทางเนี้ย ก็จะข้ามทางม้าลายแค่จุดเดียว ก็คือตรงตรงนี้นะคะ ก็จะถึง ถนนจักรเพชร ใช่ถนนจักรเพชร เราก็เดินตรงไป เรื่อยๆ เอาละค่ะตรงนี้นะคะก็ ก็คือตลาด ผักและผลไม้
กิมบอกว่าเมื่อกี้ก็จะ
อันนี้นี่ปากคลองตลาดแล้วยัง โอเค ปากคลองตลาดแล้วค่ะ ก็นะคะข้ามถนนแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ อันนี้ร้านดอกไม้ flower อะไรเอ่ย โอเค เราเจอแล้ว ที่เขียนว่า ปากคลองตลาด นะคะถึงค่ะเดินทางเนี้ย จะดีกว่าเดินทางสามยอด เพราะว่า มีร้านดอกไม้อยู่เยอะ สวยงาม สวยที่สุด มีร้านดอกไม้อยู่เยอะ แล้วทีนี้ร้านดอกไม้ใช่ไหมร้านดอกไม้ก็จะ เปิดแอร์ เพราะไม่งั้นดอกไม้จะเหี่ยว เราก็จะเย็น นี่เย็นแล้ว ก็เดินมา เดินตรงมาเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรเลยเดินตรงอย่างเดียว แล้วก็เราก็จะเจอกับป้าย ถนนบ้านหม้อ เราก็อยู่ ก็เดิน ข้ามทางม้าลายอีกรอบ ไอ้คนที่บอกว่าข้ามรอบเดียวไม่จริงนี่หว่า แต่ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ทางนี้เลย ก็จะเจอกับ กวดวิชา ติวเข้มครูละเมียดซึ่งก็ดังเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้เรียน ใช่ ตรงนั้นอะไรอีก อะไรนะคะ ร้านขายดอกไม้ ก็บอกแล้วก็ปากคลองตลาดเขาขายดอกไม้มันก็ต้องมีดอกไม้สิคะลูก เพราะถ้าคุณเดินตรงมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ แยกข้างหน้าก็เป็นโรงเรียนแล้ว อีกนิดนึง ข้างหน้านู้น เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นโรงเรียนแล้ว ถึงแล้วง่ายไหมโอเคค่ะ ถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นแบบว่าลาน ด้าน ขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นลานพระรูป รอหนึ่ง ที่โรงเรียนกวดวิชาทั้งหลาย ชอบพาเด็กๆมา ชอบ ใช่ใช่ใช่รอหนึ่งก่อนดิ อ่า ชอบพาเด็กๆมาไหว้ ส่วนข้างนี้ก็เป็น เจเจ ที่นี่ที่ไหน เจเจทำเฮีย
วิทยาลัย
ที่ไหนนะ
สวนกุหลาบวิทยาลัย
โอเค